สวัสดีครับพบผม JoJoe Perfect คนเดิมกับช่วงเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมวันนี้ลูกค้าที่จะมาสักก็เป็นลูกพี่เก่าของผมนะผมก่อนที่ผมจะมาสักนะหลายๆคนที่ติดตามมาก็จะรู้ว่าผมมาเคยเป็นช่างไฟฟ้าปีนเสาตามข้างถนนเนี่ยผมติดมิเตอร์ตามบ้านคนนะครับวันนี้เจ้าของบริษัทที่ผมเคยทำอยู่นั่นผมเรียกเขาว่าอาเทพนะครับผมเขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทรับเหมามิเตอร์ไฟฟ้าจากการไฟฟ้ามาติดตามบ้านนะครับผมแต่ก่อนนะเขาจะถามผมตลอดว่าสักไปทำไมวะสักเจ็บไหมสักชอบแซวผมตลอดก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยชอบรอยสักนะผมแต่ตอนนี้อายุน่าประมาณห้าสิบกว่าแล้วนะครับผมและสุดท้ายก็มาอยากมีรอยสักแรกในชีวิตกับผมนะครับผมวันนี้และรอยสักที่ได้นะครับผมเป็นลายของสถาบันที่อาท่านนี้เคยศึกษามานะผมแต่จะเป็นสถาบันอะไรเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมว่ารอยสักครั้งแรกในชีวิตเมื่ออายุเยอะๆแล้วเขาอยากจะได้เป็นลายอะไรและสถาบันไหนที่เขาเรียนจบมานะครับผมจึงทำให้เขาได้มีวันนี้นะครับผมและงานแบบนี้แน่นอนผมไม่ได้เป็นคนสักเองแน่นอนครับผมจะจัดช่างที่ถนัดแนวนี้ที่สุดในร้านให้กับอาท่านนี้นั่นก็คือช่างไม้นั่นเองครับผมและเดี๋ยวเราไปดูกันว่างานจะเป็นแนวไหนบรรยากาศในร้านวันนี้จะเป็นยังไงผมขอวงเล็บนิดนึงนะผมว่าอาคนนี้ขี้บ่นมากแล้วมาดูกันว่าบทสนทนาต่างๆจะเป็นยังไงในเมื่อลูกพี่เก่านะครับผมมาเจอกับพนักงานนะครับผมที่ทุกวันนี้ก็กลายเป็นลูกพี่คนนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันครับผมจากคนที่เคยทำงานร่วมกันแล้วก็เคารพมากๆเขาจะพูดคุยกับผมวันนี้ยังไงจากในอดีตที่เคยด่าผมทุกๆเช้าว่ามาทำงานสายนู่นนี่นั่นแล้วก็วันนี้พอมาเจอกันในอีกรูปแบบหนึ่งบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันครับมาพอดีเลย
ข้าม
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบครับ
โอ้โหอายุน่าประมาณห้าสิบกว่าแล้วห้าสิบกว่าแล้ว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 เนี่ย
หกสิบครับ
หกสิบแล้วครับ
หกสิบ
รายแรกในชีวิตนะครับผม
แล้วเราบอกที่ว่านี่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 ตั้งแต่วันแรกเนี่ยตั้งแต่โจ้ยังเด็กๆเนี่ยอ
ครับ
ยู่กับผมมายี่สิบห้าปีรู้จักมายี่สิบห้าปี
ครับใช่เปล่า
ยี่สิบห้าปี
<laughs> ใช่ใช่เปล่า
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าปียี่สิบห้ายี่ว่าทำธุรกิจนี้มายี่สิบหกปีเพราะยี่สิบปีเราต้องเจอกัน
ครับ ครับ
ตั้งแต่ออฟยังอยู่มมั้ง
มอมอ
ม
ไม่ผมมคือหมายถึงมัธยมเหรอไม่ไม่ผมผมไปเข้าก็สิบเก้าแล้วอะเทพ
ใช่ใช่ใช่ ก็นั่นสิ
ตอนตอนพี่ออฟไม่จบแล้วเรียนจบหมดแล้ว
ก็นั่นแล้วหนูอายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้สามสิบครับ
สามสิบก็สิบกว่าปีเกือบยี่สิบ
ครับ
งั้นพี่โจเราเอาแบบตัวนี้ไม่ได้เหรองั้นอ่ะเราใช้แบบตัวนี้เลยได้ไหม
ได้เอาเฟืองตัวนี้แล้วก็เอาเอาเอาเราเอาค่อยเอาฟอนต์นี้อ่ะ
แล้วเราค่อยเราปรับ
ดีไหม
อ๋อแต่เราจะเอาฟอนต์นี้อยู่ดีอยู่ดีนะ
ใช่
อืม
อาเทพจะเอาฟอนต์นั้น
ฟอนต์ไหนก็ได้ ให้มันอ่านเป็นแล้วกันอ่านเป็นทุกวันนี่เนาะ
ครับ
สวยไหม
ถ้าถ้าเราดามแยกใช่ไหมมันไอตัวโค้งนะมันจะเข้ามันจะ
เดี๋ยวมันจะมันโค้งไม่เท่ากัน
ใช่ไหมมันจะ
อืมเพราะมันเป็นวงรีไม่ได้เป็นวงกลมเลย งั้นก็เอาเฟืองอันนี้มา
ใส่ข้างล่างได้อยู่
เนี่ยสวยไหม
ได้เลยแล้วเทพ add ไลน์กับ
add ไลน์คืออะไรวะ
กับ อาเทพจะส่งแบบไปให้ให้ช่างได้ยังไง
กูไม่เป็นอ่ะ
ส่ง
โจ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 
ส่งให้ผมเหรอ
โจ้ทำดิ
อาเทพเลยลูก add เพื่อนแล้วก็
ครับ add เลย add ไลน์
ทำทำแล้ว
กูก็ทำไม่เป็น
ก็แก่ แหม
เอ็งแบบนี้ได้ไหม
เอ็งลองเปิดในนี่ดูสิลูกหนูลองเปิดในที่เขาเขียนกันอ่ะ ในของปทุมวันจะสวยอย่างนั้นเลยไม่เป็นไรหรอก
ครับ
มายังทักมายังลูก
ไอ้ไม้มันคงสักได้มั้งของแค่นี้
เราแล้วก็มันข้างล่าง
แต่แต่เนี่ยก็ฟอนต์เนี่ยที่ส่งให้พี่ออฟแล้วพี่ออฟส่งให้
ใช่ใช่ใช่
อาเทพ
แต่
แต่แค่เปลี่ยนเฟืองเอาวันนั้นมาจะได้จะได้ไม่ต้องย้ายตัวหนังสือ
อ่ะเดี๋ยวงั้นส่ง
อ๋อ
ครับแต่ไอ้เรื่องเงาอ่ะเดี๋ยวใส่เองที่หลังได้
ไลน์ พ่อพ่อ รูป รูปรูปรูปพ่อเมื่อกี้นี้อยู่ที่ไหนอ่ะเนี่ยน้องเขาทักมาแล้วชื่อนี้
โจกู
โอเค
นอนไม่หลับมาสามสี่คืนนะกูบอกก่อนนะ เรื่องจริงนะเว้ย
เราต้องใส่จริงเราใช่ใช่ใช่
ฮะ
ถ้าไม่ถ้าไม่เสร็จทำไง
หมายถึงไม่ใส่อ่ะ
เออใช่ถ้าไม่ใส่
ใส่เขาไม่ยอมไม่ใส่
ใส่เลยเหรอ
ต้องใส่นะ
ใส่ยาชา
ต้องใส่
ใส่เหรอ ทำไมไหมมึงกลัวอะไรวะมึงใส่แล้วกลัวอะไร
อาเทพขี้กลัว
มันไม่มันไม่เหมือนกันนะมันแบบ
พ่อก็ลองก่อนก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ค่อยนั่น
ก็ได้ก็ได้ไม่เป็นไร
เออนิดเดียวเอง
ผ่านโลกมาเยอะแยะไอ้เหี้ยแค่นี้มึงจะ
เออ
ตัดภาพไปทีตอนร้องครับ
เฮ้ยไอ้โจ้ไอ้เหี้ย นี่อามึงนายโจ้
มันคือต่างหูเหรอ
โอเคครับลง
ผมนึกว่ามันมันเป็นไอ้
เนี่ยเป็นไงลูก
ไอ้เจ็บให้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อแล้วที่นี่ทำไงอะเราแต่ยังไงเราก็ใช้แค่เฟืองอยู่แล้วก็ใช้ได้
เอ็งเปิดยังไงเปิดเป็นเวลาหรือว่านัดหมายหรือเปิดหน้าร้าน
บ้าง นัดครับนัดล่วงหน้าเหมือนที่อานัดมาเนี่ย
คนมีตังก็มาสักไม่ได้
หมายถึงต้องนัดเลยครับ
ไม่ใช่มีตังขับรถก็ไปไม่ได้
มีตังก็สักได้เดียว
ไม่ใช่ขับก็มาเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ครับ
ก็นั่นไง
ไม่มีคนว่าง
อ๋อ
เราต้องนัดไว้แล้วก็คุยว่าจะสักลายอะไรไว้แล้วก็นัดวันที่ตรงกัน
อืมอืม อืมอืม
เด็กไหมอืม
แล้วที่ว่าไปแข่งอะไรนะแข่งอะไรนะ
อืม
แข่ง
ประกวดเหรอ
เออแล้วได้มาจริงใช่ไหม
แล้วก็ทำฝ้า
ก็เนี่ยทั้งนั้นเนี่ยที่อยู่
เหรอ
ทำฝ้าเลย
ในตู้
เราคนเดียวหรือว่าลูกน้องไปด้วย
แต่ที่สามนี่ไม่ต้องรับแล้วนะเลื่อนไปเป็น
อันนี้ของผมคนเดียวแต่ว่าเพิ่งเพิ่งรับลูกน้องได้ประมาณปีหนึ่ง
เลื่อนไปไหนแล้วก็
จ้ะ
แล้วก็พาลูกน้องไปประกวดลูกน้องก็ได้แล้ว
อืม
ครับ
อืม
แล้ว
แต่แต่ที่ได้อยู่อยู่แล้วผมได้คนเดียวตอนแรกผมสักคนเดียวเพิ่งจะมารับลูกน้องได้ประมาณปีหนึ่ง
ดูนะเดี๋ยวคุยกับหมาแล้วของ แค่ห้องเดียวไปเลยจ้ะ
อืมลูกน้องได้มีคนช่างในร้าน
สายก็น่าจะพออย่างนั้น
รวมผมจริงๆตอนนี้เป็นเจ็ดคน
โอ้เยอะมาก
แต่ว่า
ถ้าได้
ไม่ได้มีงานทุกคนแล้วบางคนก็
สิบสามเริ่มไปเลยถ้าไม่ได้ก็
ก็แบบเป็นแค่เขาเรียกอะไรฟรีแลนซ์แบบครับ
ฟรีแลนซ์
ถ้าสิบสาม
แต่ต้องมีฝีมือกันทุกคน
ใช่ครับ
ต้องเลื่อนแล้ว
ไม่ให้เสียชื่อร้านอยู่แล้ว
แล้วมึงฝึกไหนมาก่อนเป็นตรงนี้
ไม่ได้ฝึกเลยอ่ะก็นั่นแหละสักเล่นกัน
งั้นกูกลับละ เดี๋ยวกูเปลี่ยนร้าน
ตอนที่ทำงานกับอาผมยังสักอยู่ในห้องแถวเลย
อย่างนั้นก็ได้
จริงๆมันแปะแปะในในในไหล่อาใช่ไหมมันก็แปะได้เลยใช่ไหมเงี้ยหรือไง
ใช่ครับ
ได้ครับแต่ว่ามันต้องปรับตรงตัวหนังสือข้างในเฉย
แต่ว่าเดี๋ยวย้ายเอา
หนังสือไม่มีก็ได้มั้ง
<laughs> จะลดปริมาณแล้ว
ก็เหมือนกับไอ้สักมังกรอ่ะไม่มีเกล็ดไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บมันก็ได้นี่วะ
อ่าเดี๋ยวขอทายาชาก่อนนะ
เออถอดเสื้อป่ะถอด
ถอดถอด
ไม่ต้อง
ไม่
ถอดถอดไหม
ถอดถอดเลยก็ได้ครับ
ถอดดีกว่ามันจะได้ซีนได้อ่ะเดี๋ยวมันต้องซีน อันนี้ไม่เกี่ยวกับสถาบันนะครับ ใช้ยาชานี้อยู่ที่บุคคล
โอ้ยโจ้ไอ้สัตว์
ไม่ใช่ว่าแบบสถาบันนี้ต้องใช้
อย่าจะเจ็บกูเอาเรื่องจริงนะเว้ย
เอาเรื่องพี่โจนะครับ
ฮะ ไอ้โจ้มันยังเต็มตัวได้เฮีย
ถ้าเจ็บ ถ้าเจ็บเอาเรื่องพี่โจนะครับ
ผมก็ไม่สักมาสี่ห้าปีแล้วอ่ะผมไม่โดนเข็มเลยเหมือนกันอย่าว่าแต่เข็มเลยแค่ เอ ที เค ยังไม่เคยโดนจมูกผมเลย
ไอ้แต่
จริงๆนะ
แต่กูแล้วรู้ว่าเป็นก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน
เป็นกันทั้งบ้านแล้วแต่ผมไม่เป็นคนเดียวผมไม่ได้ตรวจ
ป่วย
ตกลงแบบไหนอะไหม
เนี่ยถ่ายถ่ายตอนมันหยดเนี่ยเรื่องเท่
อืม
แต่นี่มันเล็กผิวใช่ไหมผิวไปหน่อยใช่ไหม
อ้าวเราไม่ไม่ตกลงไม่เอาแล้วนายน เออในเน็ตพี่ว่ามันก็สมบูรณ์ดีอ่ะ มันจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนฟอนต์เลย
ก็จะได้เท่ๆแม่งเลอะเทอะหมดเลยอะ
หมายว่าไหนสวยปุ๊บแล้วก็ให้อาดูแล้วก็
ไม่เป็นไรกูเชื่อมึงนะสั่งมาเถอะได้หมดแหละ
แล้วก็แบบว่า
เอาที่มัน smooth และ perfect อะแค่นั้นเอง
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็สมบูรณ์แล้วอะนะมันไม่ต้องมาเปลี่ยน
แต่สวยทุกอันแหละของปัจจุบันอะ แต่ดูบัวไหนกันบางทีบัวมันจะอ้วนไปผอมไปแค่นั้นเอง
เฮ้ยเออเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้
เอออันนี้สวย
เออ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 
อันนี้สวย
ลองปริ้นออกมาแล้วก็ย้ายได้เปล่าตัวหนังสืออะ The First มันคืออะไรอ่ะ
ก็ The ก็เกิดว่าการนำหน้าไงแต่ตอนหลังเนี่ยเขามีก็
อืม
First of Engineering Engineer คือวิศวะ Ling คือแปลว่าช่างกลเพราะฉะนั้นช่างกลแห่งแรก
อืม
เออเขาเพิ่งจะเขาเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อแต่ก็ใช้ได้ The First of Engineer ก็ได้เองสักได้ก็สักไปไม่ต้องเปลี่ยนออกมา
ถ้าไม่เปลี่ยนได้ก็ดีเลยอ่ะมันจะได้สมบูรณ์ตามแบบ
ได้ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเอาตามนั้นเลยแต่ว่าห้าสองไม่ต้องมีจุดแค่นั้นแหละ
ครับ
อืม
นั้นน่าจะพอดีแหละแต่ถ้าเล็กไปก็ไม่สวยนะมันก็เป็น
ใช่มันมันมันไม่สวย
นะ เนี่ยแหละ
ได้ไหม
หล่อเฉย
เห็นไหม
อาจจะไม่เป็นลมไม่เป็นไรครับปกติอามีความดันมีอะไรวะ
ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมเด็กนั่งเต็มเลยเนี่ย ชิบหาย
เป็นไกลอยู่เลย
เป็น
ได้
เอาไว้ความดันล่าสุดเมื่อไหร่ วันนี้มันอาจจะขึ้นสูงหน่อยนะ
ครั้งแรกในชีวิตนะเว้ย
ครับ
กูเด็กต่างจังหวัดนะเว้ย
ครับ
เขาสักกันเต็มตัวแต่กูไม่เคยในชีวิตนี่อาตัดไว้เพื่อพรุ่งนี้อาตายไปเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีจารึกว่าอาเป็นศิษย์เก่าที่กรมปทุมวันแล้วเวลาคนเขาบนถามแล้วตอบถูกว่าเนี่ยผมจบที่นี่มาเกิดชนะฉันใดติดตัวอะไรตลอด นี่เล่าให้ฟังจุดจุดประสงค์ที่มาเนี่ยเคยสั่งเพื่อนว่าถ้าเกิดกูตายให้เขียนที่หน้าอกเพื่อนบอกกูไม่กล้าเขียนก็เลยมาสักดีกว่า นี่คือ
ถ้าตรงนี้สวยนะ
เออไม่ต้องไงเจ้า มันเจ็บ
อืมพอดีนะ ไม่ต้องใหญ่มาก จะได้เห็นครบๆหรือลองไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึง
ฮะอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวลองตัดก่อนนะเผื่อมัน
ตกใจเหี้ย ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งเจ็บนะเพราะมันมันจะทึบอะเนาะ
มันเท่ากันนะ ผมว่าอย่างนี้นะ
เอาเองสบายใจนะมันมาแล้วนี่หว่า
หมายว่าไง
ใหญ่ไปรู้ว่าตัวเล็กสวยกว่า
ระหว่างกลางสองตัว
อืม ได้ แต่กลางให้ มันคาใจก็ให้มันเลิกคาใจไปเลย
ไอ้อย่างนายเนี่ยตรงเนี้ยนะ
แต่คนที่สักเยอะๆอ่ะ
เนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ไม่หนักกว่าเหรอ
แต่คนที่สักเยอะๆแล้วอ่ะมันรู้แล้วว่าอ๋อมันเจ็บอย่างนี้ขั้นตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แม่งคิดไปเองทีเนี้ยมันก็จะเจ็บกว่าคนที่ไม่เคย
แล้วแล้วอย่างคนที่เขาสักเนี่ยผู้หญิงทั่วไปอะอะไรนะก็เรียกยันห้าแถวเงี้ย
ผมไม่ได้รับพวกยัน
เห็นปะล่ะ ไม่พูดพูดถึงว่าเขาสักกันนะเขาไม่เห็นก็กลัวเลยเลย
ใช่
บางทีไปเดินตามถนนเนี่ยผู้หญิงสักกันโอ้โหมันก็คงคงเจ็บนะมั้งคงคงบอกไม่เจ็บแล้วไม่มีมั้ง มันก็เจ็บแล้วเจ็บ
เจ็บอ่ะแต่ว่า มันเหมือนการเสพติดเหมือนกันนะแบบว่าเจ็บก็จริงอ่ะแต่กลายเป็นอยู่ดีๆก็เสี้ยนยังไม่รู้เลยว่าอยากสักรูปอะไรแต่อยากสักมันจะมีช่วงอารมณ์นั้นอย่างพี่ออฟเงี้ยเล็กๆน้อยๆแบบว่าเต็มตัวแล้ว
อ๋อ เต็มไปหมด พ่อของอานะ
ครับ
ตอนเป็นหนุ่มเนี่ยพ่อมีสองแถวหน้าสองหลังสองลุงตายไปก็เผาไม่ไหม้พ่อก็เผาไม่ไหม้มีแค่สี่แถวเองต้องทำพิธีมาเพราะเราเป็นเณรอยู่ต้องไปเรียกคนเจ้าเก่าๆคนโบราณเก่าๆมามาดึงอะไรออกแล้วถึงเผาได้พูดถึงคนโบราณ
อืม ครับ
วันนี้สักเป็นงานอะไรครับช่าง
<laughs> ช่างกลปทุมวัน
เป็นเป็นตาสถาบัน
ตาสถาบัน
ครับสถาบันของช่างกลปทุมวัน เป็นรุ่นห้าสิบสอง
อืม
ครับเป็นสัญลักษณ์บัวร้อยเฟือง
อ่ะ
ดอกบัวร้อยเฟือง
อ๋อนี่คือฉายาใช่ไหมครับ
อ่าไม่ใช่ครับเป็นสัญลักษณ์ของช่างกลไม่ใช่ฉายา
อ๋อ อืมวันนี้ได้มีได้ฟังวีรกรรมมันๆของคุณน้าแน่เลย
พอขอ
แน่นอน
เดี๋ยวได้ฟังวีรกรรมมันๆนะ
เพราะว่า
เพิ่มแบบ
สถาบันนี้จะไม่ถูกกับก็คงรู้เนาะฝ่ายตรงข้ามก็มีอยู่ที่เดียวเนาะ
เอาไงดีวะเอาแบบธรรมดาได้ไหม
คงรู้คงรู้ประวัติ นี่เป็นช่างกลแห่งแรกของประเทศไทย เปิดปีสองสี่เจ็ดห้า
อ๋อ ครับ
ครบเก้าสิบปีปีเนี้ยเปิดมาครบเก้าสิบปีมากกว่าอายุผมอะ
ครับ
ตอนนี้ผมอายุหกสิบ
อืม
ผมเข้าการศึกษาปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเป็นช่างกลปทุมวันรุ่นห้าสิบสอง
ครับ ช่างไม้นี่ครั้งแรกปะที่ได้สักแบบสถาบันโรงเรียน
ครับ ครั้งแรกอายุหกสิบเพิ่งครั้งแรกจะโดนเข็มมาเนี้ยกลัวกลัวมาก
อ๋อ กลัว
กลัวก
<laughs> กลัวเข็ม
ลัวมาก
เดือนแรกก็เดี๋ยวยังไม่
แต่มีดเมื่อนี่ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวไม่กลัว
แต่กลัวเข็ม
อ๋อผ่านมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้
มีดมืดปืนนี่ไม่กลัวใช่ไหม
สบายมาก
แต่เข็มนี่ลองไว้ก่อน
แน่แน่นอน
ทำไมขาว ตรงเดียวยาชาอันกลับอ่ะ
เปล่าอา แขนเสื้อไง
ใส่เสื้อแขนสั้นนะ
ใส่เสื้อตากแดดไงตากฝนไง
ยังก็ใช้เครื่องดาบอ่ะ
เดี๋ยวความความคมชัดเนี่ยนะ
ตัวนี้ไม่ได้
เอาเอาเอาห้าสองมาด้วยเหรอ
ห้าสองมา
ครับ
เพราะข้างหลังนั้นไม่ต้องมีไง
เขียนเองเหรอ
ครับ
เขียนเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ นอนเลยครับ
ฮะ
นอนเลยครับ
เตียงกูเครื่องกูหม้อแปลงกู
รถเข็นเลย
รถเข็นก็ของกู
อากู
เอออาก็อากู
ลูกค้ากู
เห็นไหมบอกแล้วไม่เจ็บ
สักยังอ่ะ
สักแล้ว
เอาเหรอ โจเดี๋ยวตามไปบ้านให้พระอะไรไป
ตามอยู่แล้วอ่ะตามแน่
ไม้เมื่อกี้ไม่บอกไอ้เหี้ยว่าไม่เจ็บกูได้สักกลางหน้าอก
บอกแล้วไม่ต้องใช้ยาชา
พูดเล่นพูดเล่นโจ้ไอ้ไม้อาพูดเล่นนะ
ไอ้ไม้มันเพิ่งแชร์คลิปเลย
อย่า
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไอ้คำไหนที่ดีก็เอาออกคลิปถ้าไม่ดีอย่าไปออกอายเขา ที่แต่ยาชามีประโยชน์เนาะ
มีแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็หมดฤทธิ์แล้ว
ใช่ไหม โจ้
ครับ
เอาไอ้เข็มมาช่วยหน่อยเด็ก ยาได้หมดเร็วไอ้ห่า ว่างมามึงอะ ไอ้เข็มมึงช่วยไปหน่อย ไม่มันจะได้ยาทันยา
ไม่ใช่ยาชา
อย่าหัวเราะไอ้สัตว์กูโคตรเก่งเลยกูไม่หายใจเลยเนี่ย
ไม่ต้องเก่งหายใจปกติ
โอเค ไบ
ครับ
ข่าวดีเว้ย เริ่มมีความรู้สึกติดติดติดละ เริ่มคันนิดๆละ ใช่ป่ะ
เดี๋ยวก็เจ็บ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดินเส้นเสร็จอ่ะมันจะเป็น พอลงเรามันจะเป็นแค่แบบฝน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 มันจะ มันจะรู้สึกดีกว่านี้อันนี้มันยังจี๊ดๆหน่อย ตอนฝนฝนนะมันจะสนุกหน่อยเพลินๆ
เออเอาการเชื่อเอง วันนี้เริ่มแล้ว เริ่มจิตๆเริ่มขัดแล้ว
มันมันเปิดแผลไปแล้วไงถึงจะมียาชามันก็แสบอยู่ดี
ผมเรียนช่างกลนะ อาเนี่ย
ครับ
บอดได้เลยขึ้นไปเนี่ยแทงคน คัตเตอร์กรีดคนไขควงแทงเขาอากรีดเขาตั้งแต่ท้ายทอยยันก้นอ่ะพันกว่าเข็มอ่ะทำได้หมดแต่พอถึงยุคเราพอเราเป็นลูกมีหลานไม่เรียนช่างกลเลยกลัวจะต้องมาโดนเหมือนเราเราก็โดนไม่ใช่น้อยอาเนี่ยก็โดนตีสลบเย็บไปตั้งสี่สิบกว่าเข็มเหมือนกันโดน ปืนจ่อหัวมาเหมือนกันไม่ต่างกันตรงไหนอะที่เราทำเขาอะเพราะฉะนั้นถึงยุคเราต่อไปลูกเราไม่ควรเรียน
มันมีทางแก้ปัญหานี้ป่ะ
ไม่มีครับ ไม่มีไม่ไม่มีวิธีแก้ไม่มีเก้าสิบปีแล้ว
มีแต่วิธีปกป้องป้องกันคือไม่ต้องให้เรียนเลย
เอ้ยป้องกันป้องกัน ไม่เรียนเลยใช่ถูกต้อง ถึงบอกว่ามีลูกหลานเรียนพาณิชย์ได้ก็ดีเรียนบัญชีได้ก็ดีช่างกลเนี่ยเรียนได้ก็ดี แต่ถ้าเรียนแล้วปรับปรุงตัวเองไม่ได้ทำใจไม่ได้ลำบาก ดูสิ อา หกสิบยังต้องมาสัก สักลายสถาบันที่หน้าหัวไหล่เลยไหมล่ะ โจ้ส่วนไหนที่สักแล้วเจ็บที่สุดเมื่อกี้ถามไปทีแล้ว เขาบอกหลังมือเหรอ
ทุกส่วนเนี่ย ผมเจ็บทุกตรง
เหรอ
มันมันขึ้นอยู่หลายอย่างอะถ้าเกิดแบบบางคนบอกตรงคอเจ็บ บางคนบอกตรงขาเจ็บ
ใต้ท้องแขนอย่างเงี้ย
แต่มันก็อยู่ที่คนนั้นมันสักอะไรสัก
อ๋อ
สักแค่ชื่ออย่างเดียว ก็ไม่เหมือนกับคนที่เขาสักทั้งขาอะไร
น่าดูน้องคนนั้นสิเนี่ยสักกลางหลังไงมันน่ะโอ้โห
พูดยาก
ทุกตารางนิ้วทุกตารางเซนเลยอ่ะ
เสียงคนของมวลชาวชกไม่ใช่เสียงงอนงอของความปราณีแต่เป็นเสียงของสิทธิเสรีที่ถูกย่ำยีกดขี่มา ชอเลือดเราเข้มข้น ช่างกลเราปทุมวันเรารักกันฉันพี่ฉันน้องเฟืองทองทุกคนเรารู้ดีแม้มีใคร มาต่อตีพวกเรายอมพลีชีพนี้เพื่อชอ เสียงมวลของมวลชาวชกไม่ใช่เสียงงอนงอของความปราณีแต่เป็นเสียงของสิทธิเสรีที่ถูกย่ำยีกดขี่มานานชอกอเลือดเราเข้มข้น ช่างกลเราปทุมวันสถาบันที่ทรงคุณค่า ศรัทธาเชื่อมโยงเชื่อมสายใย
เออสวยเลย
ข้างนี้ต่อเลย
เอาข้างไหนดี
นี่นี่ข้างซ้ายต่อ
ทันทันไหม
เอส ที ฝั่งหนึ่ง เอส ที
ข้างหนึ่งกระโดด
ไม่รู้เคยจบไหมข้างหนึ่งกระหนก
ตอนแรกก็บอกว่าแค่นี้
ขอบคุณมากไหมโอ้ฝีมือไหม โจ้เอาอีกข้างนะหมอทันป่ะ
ไม่ทันแล้ว
อะไร
ยังเจ็บอยู่เลย
ชอบเลย สวยสวยแต่บัวสวยอ่ะอยู่นี่พอดี กูก็ต้องตัดเสื้อแขนข้างหนึ่ง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะไม่เอาแล้วลายเดียวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะ
ใส่เสื้อเอ็มกุด เฮ้ยโถ
เดี๋ยวดูไม่นานไม่กลัวไม่เกินหกเดือน
เราต้องการแค่นี้แหละ ว้าว สวย
อยากโดนเข็มว่าอยากโดนอะไรดีวะ หกเดือนมาแน่
มาคนนี้ก็สวยละ สวยจริงๆ
นี่ก็ไม่ใช่ราคาเต็มนะครับเอาพระมาแลก
มึงบอกเก้าสิบเก้าบาทแต่กูจำได้
ผมเอาผมเอาเก้าบาท
เออบอกเก้าบาทนั้นกูจำได้
ผมไม่ได้เอาตังค์ไปทำอะไรนะผมไม่อยากให้คนอื่นอ่ะเขามาพูดว่ารอยสักเนี่ยไม่มีราคา
อ๋อ
มันก็เลยต้องมีราคา
กูเอาเอาพระราคาสามสี่หมื่นให้มึงเนี่ยนะถามจริง
เดี๋ยวเขาเขาไม่รู้ว่าผมห้อยพระองค์นี้มาจากอันไหน
ไม่ ไม่เอาพ่อถามโจ้เท่าไหร่จ่าย
อาจ่ายดิจ่ายดิไม่เอา
เก้าบาทจริงๆอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาลูก
ไม่เอาไม่เอา
เก้าบาทเก้าบาท
โจ้คิด
ไม่เอาไอ้ไม้จะได้อะไรไม่เอาไม่เอา
ผมจะได้ไม่เกรงใจตอนเอาพระ
เฮ้ยไม่ไม่
พอเป็นเรื่องพระ
คนละอย่างคนละอย่างคนละอย่าง
เอาเก้าบาทจริงๆอ่ะ
ไม่เอาไปไม่ไป
ไม่เอาโจ้คิดมาลูก
งั้นอาอยากให้พิเศษอะไรแล้วแต่เลยเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมผมเอาเก้าบาท
คิดมา เฮ้ย แหมมึง เฮ้ยไม้มึงทำมึงทำยังไงให้กูแขนชาวะเนี่ย ไม่บอกทีแรกโอ้โหถ้าบอกทีแรกไม่เจ็บกูสักไปแล้ว
ก็บอกแล้วไม่ต้องใช้
ผมผมผมบอกแล้วนะว่าไม่เจ็บนะที่แรกอ่ะ
อย่างเงี้ย ถ้าเราคิดคิดเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนอาเทพจะมาทำจะได้บอกเขาถ้าเขาเพราะนั้น
มาคิดเต็มอ่ะ
ประมาณสามพันนะ
อ่า
โอเคไม่อาจจะได้บอกเขาเพราะว่าเพื่อนอาเทพอ่ะแก๊งที่เที่ยวด้วยกันอ่ะ
ประมาณ
ทุกวันเนี่ยทำหมดแหละ
เขา
ก็คือถ้าเกิดเขามาปุ๊บเขาอาจจะอยากได้อันนี้เพิ่มอันนี้ลดแล้วมันก็จะอาจจะแบบ
ถ้า
อืม
สามพันสามพัน
ลด
เออเออเออ
ห้าอะไรก็จะไม่ไม่
จะได้บอกเขาถูกอืม
ครับ กลมๆนี่สามพันอ่า
เอออ่ะโอเค
ได้เลยแต่ก็เหมือนเดิมนัดนัดก่อนเพราะว่าไม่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 มี
เออ
walk in
อืมอืม
ครับ
ก็ถึงบอกว่าคนมีเงินก็สักกับมึงไม่ได้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับอ่ะ
ตอนที่มึงสักกูตอนสุดท้ายเนี่ยนั่นไม่มีชาเลยใช่ไหม
ใช่ครับนั่นแหละ
อ๋อก็เจ็บแค่นั้นเองเหรอ
ใช่แค่นั้นเลยครับ
ใช่อ่ะเจ็บน้อยกว่านั้นอีกถ้า
แค่นั้นเลย
เจ็บน้อยนะ
ไม่ใช้อ่ะ
อาจจะน้อยกว่านั้นด้วย
ถ้าถ้าถ้าไม่ใช้น้อยกว่านั้นอีกเพราะว่ามันจะไม่ไม่แสบ
อ๋อ
อันนี้อ่ะทั้งเจ็บทั้งแสบ
ใช่
แต่ว่าถ้าไม่ใช้เลยมันจะไม่แสบเลย
แต่ตอนที่ที่ช่างไม้ลงไปครั้งแรกไม่มีความรู้สึก
ใช่อ่ะประมาณสิบห้าทีแรกอาจจะไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอมาตอนหลังเนี่ยโอ้แม่งของแท้ละ
ครับ
อ๋อก็แค่นี้เองเหรอโอ้ย
มันทนได้มัน
ใช่อ่ะ
สักทั้งตัวก็สักได้
เดี๋ยวหกเดือนไม่เกินหกเดือนเดี๋ยวอาก็มาอีกข้างหนึ่งอ่ะ
เล่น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 
ครับขับรถดีครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขับรถดีครับ
ครับ
โจ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาก็เตรียมให้เลย
ครับ
คนงานมีกี่คนอ่ะ ในนี้มีกี่คนอ่ะ
เอาไว้เกินก็ได้อ่ะตอนนี้
ไม่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่คนไงก็
ประมาณสิบสามคนรวมๆแล้ว
ก็ให้พ่อไม่เอางั้นแล้ว
สิบสามจริงๆนะ
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วพี่โจ้ได้มาจากใคร รู้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ใครได้ประโยชน์อะไรจากไม่ว่าจะเป็นทัศนคติความคิดต่างๆจากคนอายุหกสิบกับคนอายุสามสิบคุยกันหลายๆอย่างก็นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของแต่ละคนเอาแล้วกันนะครับผมแล้ววันนี้ก็ทำให้รู้ว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนที่ไม่สนับสนุนเรื่องนี้หกสิบก็มาสักให้เราเห็นกันวันนี้ก็ฝากติดตามเพจ JoJoe Perfect แล้วก็ YouTube TikTok ด้วยนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีเสื้อมาจำหน่ายกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะโพสต์ในเพจให้ดูว่าแบบเสื้อเป็นยังไงคร่าวๆแล้วก็จะเปิดให้สั่งจองกันนะครับผมรวมไปถึงใครที่อยู่ใกล้สมุทรปราการนะครับผมเรากำลังจะเปิดร้านขายซี่โครงหมูครับผมใครที่ติดตามในเฟซก็น่าจะเคยได้กินกันบ้างแล้วช่วงปีที่แล้วที่ขายมาหนึ่งครั้งนะครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะทำอีกจริงจังเลยทีนี้ก็ใครอยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถแวะมาอุดหนุนก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ